เมื่อหนูไปขโมยข้าวสาร มนุษย์จะบอกว่าหนูเจ้าเล่ห์แต่พอมนุษย์ไปขโมยน้ำผึ้งมนุษย์กลับบอกว่าพวกเราขยัน งูไม่รู้ว่าตนมีพิษร้ายฉันใด คนย่อมไม่รู้ว่าตัวเองมีความผิดฉันนั้น สิ่งใดมีประโยชน์กับเรา เราเรียกว่าดี สิ่งใดไม่มีประโยชน์กับเรา เราเรียกว่าเลว พอคุณเดินข้ามถนน คุณรำคาญรถ พอคุณขับรถ คุณรำคาญคนเดินข้ามถนน เมื่อคุณเป็นพนักงาน คุณรู้สึกว่าเจ้านายบ้าอำนาจและขี้งก แต่พอคุณเป็นเจ้าของเป็นเจ้านาย คุณรู้สึกพนักงานไม่มีความรับผิดชอบและขี้เกียจ พอคุณเป็นลูกค้า คุณก็บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่บริการพูดจาไม่ดี แต่พอคุณเป็นคนขาย คุณว่าลูกค้าหยิ่ง เรื่องมาก จู้จี้จุกจิก ที่จริงแล้วสิ่งที่แต่ละคนคิดคงไม่มีใครผิด และถ้าจะมีอะไรผิดก็คงจะผิดที่จุดยืนของเราต่างกัน ดังนั้นแล้ว ดีเลวถูกหรือผิดเป็นแค่มุมมองที่ต่างกันและการตีความเท่านั้น โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ เหมือนหยินหยาง มีดำและมีขาว ลองละอัตตาส่วนตน เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น อยากได้สิ่งใดในปฐพี ลองใจเขาใจเราดูนะครับ กฎทองของจักรวาลง่ายๆ อยากให้ใครปฏิบัติตัวกับเราแบบใด จงปฏิบัติแบบนั้นก่อน ชอบให้ใครทำอะไรก็ออกไปทำสิ่งนั้น ไม่ชอบที่ใครทำอะไรกับเราก็อย่าไปทำสิ่งนั้น